ฮัลโหล สวัสดีจ้ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ happy มั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือวันนี้จะแจกของแพงเลย คุณรู้ไหมว่ามันเป็นเขาเรียกว่าส่วนหนึ่งในคลาส Love Series นะ แล้วก็ในคลาส Criticism นะ เป็นเรื่องเดียวกันก็คือ ใครเข้ามาแล้วสวัสดีทักทายเลย เดี๋ยวจะบอกของแพงเลย เพราะคุณรู้ไหมว่าหลาย ๆ คนไม่เข้าใจข้อนี้เนาะ เพราะว่าคนหลายคนเนี่ยที่มันไม่ไปไหนเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหมที่ไม่ได้เป็นตัวเองที่แท้จริง เพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าขึ้นอยู่กับคนอื่นเนาะ สนใจว่าคนอื่นคิดยังไงหรือว่ารู้สึกยังไงเข้าใจปะแบบเดียวกันเนาะแบบเดียวกันที่ว่า เอ๊ะ อะไรนะเออฉันชอบฉันรักคนนี้ เอ๊ะแล้วเขาจะ เขาจะชอบแล้วก็รักตอบฉันหรือเปล่านะ คือมันเป็นมันโคตรไร้สาระเพราะอะไรรู้ป่ะมันไม่ได้สำคัญเลยว่าคนอื่นเขารู้สึกหรือคิดยังไง เข้าใจป่ะเพราะคนที่ได้ประโยชน์ก็คือตัวเรานั่นเอง ถ้าคุณถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบนะ appreciate หาแต่ข้อดีหาแต่สิ่งดีงามในชีวิตเนาะแล้วตัวคุณเป็นคนทำสิ่งนั้นเนี่ย ตัวคุณนั่นแหละที่ได้ แล้วถ้าเขาเป็นคนทำสิ่งนั้นเหมือนกัน ชื่นชอบ เอ่อชื่นชม เอ่อ รักหรือใดๆก็ตาม หรือว่า happy ใครที่ได้ประโยชน์ ก็ตัวตัวใคร ก็ตัวเขานั่นแหละเนาะเห็นไหมล่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้สำคัญมากเลยมันไม่สำคัญเลยว่าคนอื่นเขาจะคิดหรือพูดหรือกระทำสิ่งใด เข้าใจปะมันไม่เคยสำคัญเท่ากับตัวคุณนั้นรู้สึกอย่างไรโอ้ข้อนี้ก็คือโคตรแพงแพงไม่ไหวไปไปศาลแล้วก็เคยสอนในคลาส criticism นะถ้ามีโอกาสไปลงคลาสนั้นได้ให้ได้นะ เพราะว่านั้นคือสายตาเขาเรียกว่าสวมแว่นซอสอย่างแท้จริงแล้วคุณจะเข้าใจเลยว่า ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงไหนเนาะแล้วก็ Love Series ก็เหมือนกันเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีสอน Love Series เลยเร็วๆนี้เลยเลยนะจ๊ะแล้วก็ วันนี้ก็มาด้วยรักเลยแล้วเดี๋ยวคุณครูก็คือจะไปอีกที่หนึ่งแล้ว วันนี้ก็มาสั่งดา bye bye ที่ซิดนีย์ก่อน นี่ ชุดหน้าดักเปล่า <laughs> วันนี้จะไปขึ้น จะไปขึ้นคอปเตอร์ไงแต่ว่าวันนี้ดูฝนตกแล้วดูไม่รู้ขึ้นได้ขึ้นหรือเปล่าเนาะแต่ก็ได้ทั้งนั้นแหละ enjoy หมดเลย อ่ะ bye bye นอน bye bye วู้ฮู้ bye bye นอนเดว bye bye เด้อเลย คิดถึงครูครูก็มาเลยทันทีกำลังย้อนเหรอลูก กำลังย้อนคลิปเมื่อวาน เจ้าอาพร เจ้าอาลี เจ้านิ่มนวลหวัดรีจ้าเจ้ารจนาไงจุก bye bye เด้อ bye bye นี่จริงๆเขามีงานอะไรไม่รู้ตรง ทางด่วนปะวะ กลางคืนเนี่ยสุดๆเลยลูก อืม สวัสดีเจ้าวัชชา ไงจุก เจ้าวิชลาวชิลา หน้าดักวะดะคุณครูแต่งตัวอ้อดอปะดะ เดี๋ยวแต่งอาจจะแต่งใส่ชุดซ้ำนะ เพราะว่าวันนี้อากาศจะใส่ชุดไปเฮลิคอปเตอร์นี่ดูดิมีผีเสื้อด้วยเห็นเปล่า ดูห้องน้ำสิคุณครูก็เรียบร้อยเลย เรียบร้อยไม่ไหวไปไพศาลอ่ะ นี่ไงวู้ฮู้ควินบุดะ อ้อดอปะดะ คนวันอ้อดอช่วยไม่ได้ <laughs> ขนมันดักห้ามไม่ไหว <laughs> อ้อดอปะนะเออ อาจจะไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไงลูกแต่ว่าหนอนนอน หนอนนอนยังไม่นี่เลย หนอนนอนฝนตกอยู่หนอนนอนก็เลยรอรอคำตอบดูดิมีผีเสื้อตรงเท้าด้วยเห็นป่ะ อามาน่ารักป่ะดะมันควินป่ะดะ อย่าใส่ซ้ำนะ <laughs> แต่ถ้าวันนี้ไม่ได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เดี๋ยวถอดชุดเปลี่ยนชุดก่อน <laughs> ควินบุระดะแต่เราใส่ไปก่อนเนาะวันนี้ก็มาด้วยรักเลยแล้วก็อวยพรทุกคนนะให้มีแต่ความสุขความเจริญ happy มั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือเบิกบานหลั่นล้ามีแต่ผู้คนงดงามกัลยาณมิตรที่งดงามแล้วก็วันนี้คุณครูแจกของแพงเลยเห็นไหมล่ะเพราะนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเข้าใจเปล่าเพราะมันไม่เคยสำคัญเลยว่าคนอื่นเขาคิดพูดทำสิ่งใดเนาะหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ คือหลายๆคนก็มาถามคุณครูข้อนี้บ่อยมากเลยอ่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องคนไงเพราะมันเป็นเรื่องคนมันก็คือ primary contrast เนาะเพราะว่าเราไม่สามารถ ควบคุมในสิ่งที่คนอื่นเขาคิดหรือนู่นนี่นั่นได้เข้าใจป่ะลูกเห็นไหมมันไม่เคยสำคัญเลยเข้าใจป่ะเพราะตรงนั้นเนี่ยเราไม่มีอำนาจอยู่ตรงนั้นนะนั่นหมายความว่าอะไรใครจะคิดอะไรนู่นนี่นั่นมันไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตของเราเลยเข้าใจป่ะลูกโอ้ยแพงไม่ไหวทำไมต้องบอกของแพงนะเพชรนะคะก็ไปลงย้อนหลังกันเองนะใน Love Series ลงแล้วคุณจะรู้เลยว่าแม่งโคตรคุ้มที่ชาตินี้ได้มารู้อะไรแบบนี้นะเพราะสิ่งที่คุณครูบอกมันก็แค่เศษเสี้ยวขี้เล็บเท่านั้นแหละ แล้วแต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยก็คือเอาไปใช้ได้ทั้งชีวิตเลยแล้วก็มันจะพลิก สายตาของคุณเลยมันจะพลิกความเป็นอยู่ของคุณนะนี่แหละเป็นเหตุผลที่รู้ไหมแค่เปลี่ยนแค่ปัญญาเนี่ยรู้แค่ปัญญาเนี่ยก็คือพลิกทุกภพชาติมันเป็นเช่นนั้นอย่างแท้จริงนะเพราะนั้นก็ฝากทุกคนไว้เลยวันนี้ก็มาด้วยดักแล้วก็อวยพรให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะจ๊ะ คุณครูไปแล้ว เย่ลงไปข้างล่างด้วยกันเลยไหมล่ะควินบุดา ดูวิวหนอนนอนนะดูวิวหนอนนอน บายบายเด้อบายบาย บายบุย ใช่แล้วล่ะ แพงบุดา ใช่ไหมลูกนี่แหละเป็นเหตุผลที่เห็นไหมชาวอินสไปร์ทุกคนนะเดินเป็นที่ดักอ่ะ เข้าใจปะเพราะว่าถ้ามัวขึ้นอยู่กับคนอื่นนะลูกก็ไม่ได้เป็นที่ดักดอก เข้าใจปะถ้ามัวขึ้นอยู่กับคนอื่นนะไม่ได้ทำไรพอดีอะลูก จริงไหมอะเพราะคนอื่นน่ะไม่ได้ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ <laughs> ส่วนใหญ่เขาไม่ได้เลือกฉลาดให้กับตัวเองนะเอาง่ายๆส่วนใหญ่เขาไม่ได้เลือกศีลธรรมที่แท้จริงเนาะส่วนใหญ่เขาไปเลือกขอบนอกแล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ได้จริงเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ส่วนใหญ่เขาไม่ได้จ่ายให้จ่ายเงินให้ปัญญาด้วยซ้ำเข้าใจปะภาษาอะไร ไม่ได้ลงทุนในปัญญาแล้วภาษาอะไรจะพาลูกจะเดินรุ่งเรืองจะพาลูกมีความสุข happy เป็นความรักเข้าใจปะ อย่ารอให้เพื่อนจูน โอเคไหม เลิกรอให้คนอื่นจูนให้ตัวเองจูนคนเดียวก็เพียงพอแล้วเข้าใจมาดู มั่นเลยมั่นเลย ตลกพวกเองชวนคุณครูแหล่งใต้เหล่า อ้าวไปเด้อ ฮะ อยากให้เห็นทั้งคู่นี่ไง บาบาเย่ วู้ฮู้ ไปลงไปด้วยกันเดินไหมล่ะ ไปดูบรรยากาศข้างล่างซึ่งไม่มีอะไร ไม่ดื่มใดแดะ ไปเด้อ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  ครบทุกอันแล้วเนาะครบทุกอันนะไอติมไอติมยังกินได้ปุ๊ดอ่ะ ไม่กินเด้อไอติม โอเค กุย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  ดูของหน่อย กึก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  โอเคโอเคโอเค อาคุอาคุ ลูกปวดห้องน้ำอ่ะรอคุณครูหน่อยดิ ปวดห้องน้ำอ่ะไปไปชิงจ่องก่อนนะลูก ดูวิวไปเลย ดูดูวิวไปเลย คุณครูปักห้องน้ำก่อน yes คุณครูบอก may I have toilet? Yeah, I will go out now, but I can I like go to the toilet and then go out?
Yeah, sure.
Yeah. <laughs>
I'll just wait for you.
ให้เลยไปแล้วไป ลงไปข้างล่างด้วยกันเด้อ ดีทุกคนเด้อ อากิอากิ คนมาหน้าดักอะคนมาหน้าดักอะดูเข้าใจปะล่ะ ถ่ายรูปก่อน เพื่ออะไร หน้าแดงด้วย พี่เขารอหน้าห้อง Thank you.
Oh, you're leaving the room? It's okay?
Yeah. Yeah.
Okay, perfect.
Thank you. สวัสดีจ้ะ Oops.
We have to go out here, right?
Down, right?
Uh, just the next one, twenty-first.
Okay, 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 okay.
It's another thing.
Sorry. Sorry.
Happy birthday <laughs> ไปที่ไหนก็มีแต่ Happy birthday คุณครูไม่เข้าใจ
Eleventh floor. Going down.
You just follow me?
Oh, I'm going down.
Oh, okay.
Do you have your keys with you?
<laughs> Yeah, I have key with me.
Okay. You'll just see my colleagues uh, at the at the desk.
Yes.
And are your luggages taken care of
Third floor.
Yeah,
already? Perfect.
already. Thank you.
Of course.
<laughs> Hey yo.
Going up.
มีแต่นางฟ้า ควินพุดาควินพุดาอ้างคุณครูว่า check out ก่อนนะทุกคน มีดุ้งอีกแล้วดุ้ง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  Check out please. Hello. Uh, two two one eight. Wait a minute. อุ้ย check out กับน้องได้ปะล่ะ
Check out
เออ แต่ว่าแต่ว่าบอกคนนั้นไปแล้วอะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใครก็ได้เนาะ <laughs> เย้ Yes. No. Okay. Thank you. Hello. อ่ะวันนี้ก็มาด้วยดักอ๋ออ๋อ เข้าใจแล้ว เพราะว่าคุณครูสั่งข้าวอะนอนก็คงไปหักกับ deposit ละมั้งควินบดานี่ไง วิบวับวิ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 บแต่ถ้ามาครั้งหน้าคุณครูก็คงลองไปที่โรงแรมอื่นแหละแหละลูกเนาะเออเพราะว่าขอนนอนไม่ค่อยมีอะไรโรงแรมจุดนี้ชอบไหมชอบไหมเมื่อกี้บอกไปแล้วนะของแพงเลยเนาะเพราะฉะนั้นก็มีสติรู้ตัวอยู่เสมอนะลูกนะแล้วข้อนี้ก็คือแพงไม่ไหวมาแจกหน้าเพจได้ยังไงที่ดักทุกคนเออใครชอบของแพงแบบนี้ก็ฝากแชร์ด้วยนะ อยากดูอะไรไหมล่ะ เดี๋ยวคุณครูโทรถามก่อนว่าสรุปว่าคอปคอปเตอร์นอนจะบินหรือเปล่านอนอะคอปเตอร์ขอนนอนอะ
Well, I'm not in no way. I just think it's like
หืม ถ้านอนบินคุณครูก็จะไปหานอนแล้ว ลากลูกไปแล้วไปแล้วทุกคน เดี๋ยวเจอกันอีกฝากแชร์ด้วยนะคลิปนี้ก็คือแพงไม่ไหวคลิปสั้นๆนี่คือ แพงตลอดเลยของแพงแพงทุกดอก <laughs> อย่าลืมไปเป็นความรักนะอย่าลืมไปเป็น เป็นนางฟ้านะอย่าลืมไปเป็นความสุขเนาะอย่าลืมไปเป็นสิ่งดีงามเนาะ เออ เขาไม่มีอะไรสลักสำคัญไปกว่าสิ่งนี้อีกแล้วจริงมันจุรุก ควีนนั่น ไปดับไปดับบ๊ายบาย พอบายบายก็นอนก็บอกสวัสดีคุณครู
And that way we've got enough space.
<laughs> ควรดุมาควง